เอ้าขนม
ขอบใจเด้อ
อืม
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อแม่บุญ
นะ
เอาขนมให้น้องไอเดีย ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี
โอ้เพิ่นฝากเรื่อยอยู่บ่ลูก
เรียน บ่ บางมื้อก็บ่ได้พัก บางมื้อก็พัก บางมื้อบ่มีก็ไปหาตัดอ้อย
อืม
ถ้ามื้อ ถ้ามื้อเลาเงินเดือนออกเพิ่นก็พักให้ พักก็บ่หลายดอก สอง สอง สองร้อย
ผักสองร้อยพันเขา
ห้าร้อย
อีตาม
อย่ามัดละพันนั่น
อีตามมันอ้อยแบบว่ามันอ้อยมันพังก็ตายหมดแล้วสบุญเอ้ย
โอ้ยมันฮ้อน
มันบ่แม่นมันบ่มีน้ำหด
ฮะ เอาน้ำตายเลย
ได้ตายแล้วแต่ใด
เอ้าได้ตาย
โดย
โอ้ย
บ่มีน้ำหด
เฮ็ด ใช่น้องว่าสิเวมาเยี่ยมทั้งน้องไอเดียอยู่เพื่อนอยู่บ่เนาะบ่ได้มาแต่ดนเลยมากราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ป้าลุงเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอนเนาะพ้อกันกับซ่องสาวบุญมาอีกเด้อมานี่พี่น้องมาแต่อ่าวัดท่านใจอ่าก็เลยแวะมาหาทางน้องไอเดียก่อนมาเยี่ยมยามเบิ่งเพื่อนที่อ่าสบุญเฮ็ดไว้แต่ปีกายปีซืนนี่แหละเนาะอ่าเฮ็ดสร้างให้ทางน้องไอเดียอยู่เฮือนอยู่บ่น้องไอเดียใหญ่เป็นสาวแล้วบ่เนาะอ่าพอดีทางอ่าพ่อผู้ที่เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้นั่นแหละเพิ่นว่าไปเยี่ยมเบิ่งน้องไอเดียแหน่เด้อว่าซั่นทางสบุญก็เลยแวะเข้ามาเยี่ยมยามเบิ่งก่อนอ่าถามข่าวถามคราวเบิ่งน้องไอเดียก่อนอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะดนแหน่ได้พี่น้องบ่ได้มาเนาะเฮือนของน้องไอเดียนี่ก็ได้โธ่เฮือนไผเด้เฮ็ดใหม่อันนี้เฮือนบ่นุ่งบ่กำแพงก่อขึ้นคักแท้อันนี้โอ้คักอีหลีเฮือนบ่นุ่งบัดนี้อ่ะมีอันนั้นอีกประตูไอเดียตัวน่ะไอเดียบ่อยู่จังบ่จักอันนี้แม่นอีหลีไปยับยับไปยับไปอันนี้ทางประตูเราโอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาใส่ประตู
โอ้ยมานี่
สบายดีเด้อ
เออสบายดี
มาแต่เล่นไอเดียเด้ออยู่อยู่บ่
น้องเดียอยู่
ฮะ
อยู่เฮือนพุ่น
โอ้บ่โอ้ยแวะมาเล่นก่อนลงไปทางล่างก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นเวลาโดนแล้วพี่น้องเอ้ยสบุญบ่ได้มาวันนี้ก็เลยแวะมาอ่าเยี่ยมยามเบิ่งก่อนเป็นจังใดอ่าเฮือนซานเนาะโอ้นี่เด้ที่สบุญเฮ็ดไว้อ่า ที่สบุญได้มาสร้างเฮ็ดเฮือนอ่า เฮือนของน้องไอเดีย โอ้บ่ได้มาแต่โดน ฝนหัวอยู่วะเนาะทางเฮือนน้องไอเดียนี่ เบิ่งเลาะลำเบิ่งก่อน อืม กับทางประตูอยู่กับประตูบ่ อ่ะ ส่องกันเฮือนอยู่ซาน โอ้หมากม่วงต้นนี่คือบ่มีดอกเนาะ
มันใช้ไฟขาดแล้วสบุญ
ฮะ
ใช้ไฟขาดแล้ว
สะไฟขาด
โดย
สะไฟมันใช้ขาด
มันใช้ไฟดอกไผ่นี่แหละดอกไผ่มาใต้นี่แขนไว้นี่มันขาดอันนี้
ขาดแล้วยังบ่ได้ต่อ
โดย มันบ่มีดอกไผ่เด้จ้ะ
โอ้บ่ทางในเด้ซะ
แต่นายยังอยู่ดอกนั่นบ่เป็นหยัง้
โอ
เออสบายดี
โดยโดยโดยโอ้ย่างมาได้เป็นหยังเนาะ
โดย
มามามาเบิ่ง
สบายดี
สบายดีจำได้อยู่บ่เนาะ
สบายดี
สบายดีจำได้บ่ไผนี่
แม่บุญ
อืมใหญ่เป็นสาวแล้วนี่ เบิ่งฮะ มีเห่าคือเก่าวะนี่
เริ่มสิเบิดแล้ว
คือบ่มาจักเทื่อ กินข้าวแล้วอีหล่ะ
ยัง
อืมมาบัดนี้ใหญ่กว่าเก่า แม่ได้อลูก
แม่ ไป ตัดอ้อย
โอ้บางหันคือว่าตัดอ้อยน้ำเอ ใหญ่เด้อเด้นี่ <laughs> ลูกไปเรียนโรงเรียนบ่ลูก
บ่บ่ได้เรียนเลยครูบ่ได้มา
บ่ได้เรียนมื้อนี้แต่เก่าเด้จ้ะ
แต่เก่าก็เรียน
แต่เก่าน่ะเรียน
โดย
เออ
ไปคุมื้อ
อ่ะ อ่ะยืนอยู่ห่มกันจักหน่อยโอ้แม่เจ้าไปตัดอ้อย
โดย
อืมเพิ่นจ้างให้ได้ตัดอ้อยอ่ะ หึ
บ่ฮู้
ว่าหันคือว่าลูกไปนำ ไปนำแม่บ่
ไปนำใกล้ๆนะพู
อืมตัดได้อยู่บ่เจ้าก็ได้
ได้
ได้อืม
เมื่อยก็ไปหากินน้ำ
เมื่อยก็ไปหากินน้ำแล้วมันมีแฮงบ่ หึ
บางเทื่อก็นั่งลิ้นคนเดียว
เจ้าก็นั่งเล่นคนเดียวอืมกินข้าวกันยังมื้อนี้
ยังบ่ได้กิน
เอ้ายังบ่ได้กินนอนอยู่ไสเจ้าน่ะ
นอนนั่นดิ
นอนกับไผ
นอนกับ ห้องนอนเดียวเลย
กับพ่อ นอนเจ้าเจ้านอนกับพ่อตู้คือนอนผู้เดียว
นอนกับประตูประตูนอนบ่อนเก่าเพิ่นน่ะแหละ
แม่แม่เจ้าบ่ได้มานอนนำบ่
บ่
เพิ่นนอนไสซะ
นอนอยู่พู้
นอนเฮือนน้อยเพิ่นตะกี้นะเอ
อือ
อเจ้าละนอนคนเดียว อืมใหญ่เด้อเด้อบัดนี้คือมาหุ่นดีแท้ บ่ คือหุ่นดีแท้น่ะ ไผน้องพลอยสบายดีดูล่ะ สบายดี
สบายดี
โธ่มีลายพร้อม <laughs> เออ อืมสบายดีอยู่บ่เจ้าน่ะไอเดีย
สบายดีแล้ว
สบายดีอยู่เออ ประตูนอนพี่บ่
นอนอยู่นี่แหละ
<laughs> มันฮ้อนน่ะมีแต่ลงนอนตูบแล้วเนาะ
บ่ได้บ่ได้นอนนั่นแหละบ่ได้
เออบ่ได้นอนแล้วบ่โอ้
ขึ้นมานอนอยู่ ประจำเลยแหละ
อืมๆๆไปสามานั่งอยู่พี่บุอัน
เฮ้ยขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่
ไป ขึ้นนั่งเล่นอยู่พูโอ้ฝนตกอยู่บ่วานซื่อนี่
ตกอยู่ได้จากบุญแห้งนะ
อืมเอาขนมมานี่ล่ะ
ประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงผู้ใดนั่งพี่ลูกนั่งพี่
เออๆประมาณสองสามชั่วโมงติ
นั่งพี่ แม่บุญแม่บุญที่ห้อน
อ่าพี่ล่ะมานั่งพี่ลูก
พี่นั่งพี่ลูก
อืมๆๆๆอืม
เออให้แม่บุญยับมาแม่บุญที่ห้อนอยู่พี่
อืมๆๆบ่ได้มาเล่นนำแต่โดนล่ะ
อัน โดย
อืม
เมื่อนั้นก็บ่าวเตียงเพิ่นมา
โอ้
มาบ่พบอันอีหล่า
มาบ่พบไอเดีย
บ่น้อย
ไปหาเงินบ่ได้อยู่บ่เงินน่ะไปหาน่ะ
น้อยเดียวไปตัดอ้อย
หึ
ได้นอนเดียวได้สิบมาด
ได้สิบมัดได้ได้เท่าใดบัดนี้
มันหาพัน
มันห้าพันแล้วบ่
โดย
เลย
แม่นบ่จักลำมันห้าพัน
สิบสอง
สิบสองลำอืมอ๋อแต่นอนอยู่พี่แม่น่ะมาแต่โดนแล้วบ่แม่จัง
มาแต่โดนแล้ว
อืมเพิ่นไปตัดอ้อยกับผู้ใด
คนเดียว
อืมยังบ่ได้หาพ่อมาให้บ่เอ้า <laughs> เอ้าขนม
ขอบใจเด้อ
อืม
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อแม่บุญ
นะ
เอาขนมให้น้องไอเดีย ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อสาธุ
งานโอ้ยยังคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยอั่นอวยพรนี่อืมอาบน้ำให้เด้อมันยังคือพากันแต้มลายใส่แขนอันนี้
แต่ลิ้นกับน้องพลอย
อืมมันก็ขี้ร้ายแล้วมื้อใดเพิ่นสิลงเรียนบัดนี้
มื้ออื่น
มื้ออื่นสิลงบ่
โดย
อ่านได้แน่ล่ะบ่
พอได้
พอได้เขียนได้แล้วบ่ชื่อแม่บุญนี่หึอืม <laughs> กลางแหลมนะ
น้องไอเดียจื้อนะเอ้ยครูบอกว่าตัวบุญค่ะ
แบบใดแบบใดเว้าดูคันจื่อ
แต่น้องไอเดียลืมเลยปึ้มขาดเบิดแล้ว
เอ้า <laughs> ว่าจื่อได้หักลืมโอ้ยเออเป็นจั่งใดซะบ่ตู้เจ้าตาเจ้าเป็นใด
ก็พอไปพอมาแบบนี้เลยสบุญบาดเจ็บก็เจ็บ
อืมอือๆ อือๆๆแต่ก็แจ้งอยู่บ่
แจ้งก็แบบนั้นแหละแจ้งอยู่
อื มอือๆๆ
บาดแจ้งก็แจ้งบาดเจ็บแล้วก็บ่แจ้งนะ
อือๆๆ ไอ้โถแวะมาเล่นนำย้านไอเดียบ่จื่อโดนๆมาเทื่อหนึ่งยังจื่ออยู่ติ
จื้อคือเก่าแม่บุญคนงาม
จื่อคือเก่า น่ะโอ้
<laughs>
ปากหวานคือหยังแม่บุญงามๆตั้งใจเรียนหนังสือเด้อล่ะเด้ออืมแม่เพิ่นมาแต่โดนบ่พ่อตุ
โดย
น่าโดนแล้ว
อืมเราก็ไปตัดอ้อย
ตัดอ้อยคุมือ
อืมกินแล้วน่ะอืมแต่บ่ได้กินเอ้าอืม ไตจักว่าหิวอยู่จักบ่ได้กินมาจักนี่
เขากิน
อืมมานอนอยู่พี่แล้วเด้ออืมมานอนอยู่เรือนพี่แหละ
นอนอยู่นี่แหละ
อืมนอน
ลางเทื่อมื้อใดคิดฮอดแม่ก็เมือนอนนำแม่
อืม
มื้อใดคิดฮอดพ่อตู้แล้วก็มาพี้
อืมเด็กน้อยเนาะตามภาษาเด็กน้อยหั้นแหละ
ตามประสาเด็กน้อย
เจ้าได้สะไปกินข้าวอยู่ไสกินอยู่นำแม่น้องพลอยบ่
ก็กินอยู่นี่แหละ ในเรือนนี่
อืม
เขามาให้แล้วกิน นึ่งกิน
อืมเอาๆๆแล้วจะกินมันเบิดซะแล้วจั่งกินลูก
บ่ได้จะกินหรอก
อืมเอากินมันเบิดก่อนลูก อืมอืม
นึ่งกิน
ใหญ่ เป็นสาวแล้วพู้นมีขี้แมงวันพร้อม
นี่ล่ะเป็นที่แกะ
อืม ยังบ่ได้กินนะเดี๋ยวจั่งจ่อยมื้อนี้หุ่นดีเข้าบ่ได้เด้นี่อืม
เขากินมัน
อืมบ่
บอกมาเองว่า
กินอืม เบิ่งหาเออมีลูกสาวเป็นตาแพงนี่สะอยู่บ่หัวนี่จื่อได้อยู่บ่แม่บุญบอก
สะสะเมื่อวานนี้
แม่บุญบอกน่ะจำได้อยู่บ่
จื่อได้ถ้าหัวหอถ้าหัวหอมเป็นเฮามิ้นถ้าหัวมิ้นเป็นเฮาหอม
อืมจั่งซั้นแหละได้ไปอยู่บ่เซโนช่วงนี้
ได้ไปมื้ออื่นก็ไปเอาเงินพ่อ
ฮะ พ่อ พ่อเจ้าน่ะบ่โอ้เลาสิฝากเงินมาให้
ฮะ
เลาฝากเงินมาให้บ่อืมจักว่าเพิ่นสิคืนเอากับแม่บ่
บ่รู้เพิ่นฝากมาให้น้องไอเดียไปโรงเรียน
โอ้เพิ่นฝากเรื่อยอยู่บ่ลูก
บ่ บางมื้อก็บ่ได้ฝาก บางมื้อก็ฝาก บางมื้อบ่มีก็ไปหาตัดอ้อย
อืม
ถ้ามื้อ ถ้ามื้อเลาเงินเดือนออกเพิ่นก็ฝากให้ ฝากก็บ่หลายดอก สอง สอง สองร้อย
ฝากสองร้อยหรือสองพัน
ห้าร้อย สองพัน
อืมแสดงว่าเลาก็ยังเป็นห่วงลูกอยู่ซั้นแม่บ่สิไปเอามื้ออื่น เฮ้ยย้านเขาสิคืนเอากันอยู่ประตูเอ้ย
ยาเขา
เออให้เขาคืนลูกก็สิได้มีความอบอุ่นเนาะล่ะ
คัน คันเว้าได้ก็
อืมอย่าฟ้าวเฮ็ดลูกนะ
อยากให้คืนนั่นแหละ
แม่นเนาะ
คันว่าสิเอาคนอื่นนี่ก็พ่อตู้ก็สิบ่ให้อยู่อีกนี่นี่
ย้านเขาบ่แพงลูกเนาะ
ย้านเขาบ่แพงลูกเลย
อืมอย่าฟ้าวเฮ็ดลูกมันดังโอ้เพิ่นเคยคุยกันอยู่บ่แม่กับพ่อเจ้าน่ะ
คุยอยู่เทื่อหนึ่ง
เพิ่นว่าแนวใดอะ
ยายได้เพิ่นก็ คุยกันเฮ็ด เพิ่นก็ถามว่ากินข้าวแล้วบ่ เฮ็ดหยัง
อืม
แล้วก็พอส่ำนี้แหละ
เออเพิ่นถามแม่เจ้านะ อืมก็ดีแล้วยังฝากมาบ่แม่นให้ใช้แต่ลูกเดะได้ใช้ฮอดแม่พู้นหั้น <laughs> สองพันแหละเออเพิ่นก็ฝากมาเรื่อยอยู่บ่พ่อตู้
โดนๆโดนๆฝาก
อืมอือๆๆอาดีแล้วเนาะเรายังคิดฮอดลูกก็ฝากมาให้
เออก็เป็นห่วงแหละเป็นห่วงลูกสาวเพิ่นนี่แหละ
อืมเป็นห่วงลูกเราก็ได้แต่ก่อนเราก็ บ่ได้ไปเนาะแม่ไปปะเราตอนน่ะ
ก็บอกว่า เออก็ฝากมาให้ลูกแน่ลูกเอ้ย ก็นั่งรถนั่งลงลูกนั่งลง
อืม อือๆๆเพิ่นโทรมาเล่นนำเจ้าอยู่บ่
เล่น ก็โทรมาเล่นอยู่บางหันตอนโทรศัพท์ประตูยังทันตาย
เออ เออเลาโทรมาเล่นนำอยู่ติ
โดยเดี๋ยวนี้
เจ้าก็ได้เว้านำบ่ล่ะ
ได้เว้า
อืม
น้องไอเดียแฮ่งมักเว้ากับพ่อ
อืมแล้วมาบ่สงกรานต์ปีปีนี้
มาแท้
คือเว้าว่าสงกรานต์นี่เลยคือบ่มาจักเทื่อ
บ่ฮู้บ่มีเงิน <laughs> ต้องการเว้าไปเรื่อยๆ
<laughs> คือว่าเราสิตัดอ้อยส่งไปให้เด้อว่าสิ อืมแต่ก็เว้าไปซั้นแหละเนาะแล้วก็คันสิมาก็
นั่งดีนั่งดีลูกนั่งดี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 
ต้องมีการใช้จ่าย อื
อย่าดื้อนะ
ม หาคือบ่กินมันเบิดล่ะพลอย กินมันเบิดลูก
กินมันนะ
อืมกินมันเบิด อืมน่ะพ่อสิไปหาเจ้าก็สิไปนำแม่บ่มื้ออื่นน่ะ
ไป
อืมไปนำแม่ไปเอาเงิน
แม่นแม่นแม่นบ่สองพัน
ก็สองพันเพิ่นบ่มี
เพิ่นเว้านะ
อืม
เจาะหูใหม่บ่นี่
เอ๊ะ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 อย่าทิ่มไหมลูก
อืม เพิ่นเว้า
เจาะ เจาะหูแต่ยังน้อยพู้น
อืมเพิ่นเว้าว่าสิฝากมาให้สองพันว่าอืมก็ธรรมดาเด้สองร้อยมันก็บ่เป็นตาฝากเด้เนาะล่ะ
โดย
มีแต่แสนซาวหนึ่งสองร้อยก็ได้
บางครั้งก็ห้าร้อยหกร้อย
อืมพอได้ให้ลูกเนาะ
อืม เทื่อละแปดร้อย
อืม
โดนๆสองสามเดือน
อืมๆเทื่อหนึ่งเนาะ
อืม
อืมโดนๆเทื่อหนึ่งเราก็ได้เฮ็ดจั่งใด
บาดหิวก็หิวแล้วลูกนกบ่ทันเนาะ
<laughs>
อะไรๆๆๆไปไปที่ไปลูก
เออก็อดไปเนาะเดี๋ยวเนาะมื้อใดบ่มีก็บ่กินนั่นล่ะเนาะอืม
โดย
แม่น่ะไปตัดอ้อยทุกมื้อบ่
อืม แต่ละมื้อเพิ่นก็ไปอยู่แหละไปบ่ทัน
หึบ่ทันแนวใด
ขี่รถเขามารับ
โอ้ไปเอาไปตัดอยู่ไสคือว่าขี่รถมารับ
แล้วเพิ่นไปบ่ทัน
นะ
บ่
แถวแกงแฮดนี่แหละบาง
โอ้ไปแกงแฮดพู้นบ่
โดย
โอ้แล้วรถเขามารับอยู่พี้
มันแบบว่าโดนๆนะสาวบุญมัน ตัดน้อยปีนี้มันแบบว่าเขาเอารถตัดหลายกว่าหั้นนะ
อืม อ๋อ
มันบ่ค่อยสิได้ตัดหั้นนะ
อืมๆๆๆ
แม้นอันพวกอันลูกชายเขามาตัดก็
โอ
โดนๆเป็น้เดือนสองเดือนจึงได้ตัดลางเทื่อก็ได้
เพราะว่า เขาเอารถเนาะ
แม่น
อืม
มันบ่พอสิได้ตัดเป็นถาวรคือปีแต่เก่าหั้นนะ
อืม
มันก็บ่ค่อยได้อ้อยที่ตัดปีนี้
อืมๆๆตอนไอเดียไปนำแม่น่ะตัดอยู่แถวนี้บ่
นี่ตัดนี้
โดย
อ๋อคันไกลก็บ่ไปนำแหล้วเนาะล่ะเนาะฮ้อนแดดเนาะ
แม่
ตัดอ้อยเอ้ยได้ แม่นสิบ่มัดห้าพัน
มาหาพัน
อือห้าพันก็สองมัดก็ได้สิบพันขายอยู่คันมัดห้าพันเราย้านมัดละพันนั่น
อีกตาม อีกตามมันอ้อยแบบว่ามันอ้อยมันยาวเขาก็ ให้ตัดมันห้าพัน
โอ้ โอ
ถ้ามันอ้อย้ต่ำอ้อยบ่ได้ล้มบ่ได้หยังเขาก็สี่พัน
อ๋อ
นะราคามัน
อ๋อๆๆๆ
ราคาแบบอ้อยตัดยากแล้วเขาจ้างแพงแน่
อืม
ตัดมือหนึ่งก็ได้ห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
พอได้มาซื้อ
อืม
น้ำครอบน้ำครัวเนาะ
โดย
เนาะอีหล่ะ คันอยู่ใกล้ก็สิไปนำแม่อีกบ่นี่
ไป
อุ้ยบ่เมื่อยบ่
น่ะถ้าตัดตัวน่ะ
อื้อหากำลังพ้นขึ้นแต่ขี้ดิน ปีหน้าพุ่นสิได้ตัดตัวน่ะ
ปีหน้าพู้นแหล้ว
โดย
อื
ปีนี้
แซ่บแท้
ครับ
ขอฝากเงินมาให้สองพันว่าติ อ่ะไปกินข้าวอยู่เรือนแม่น้องพลอยบ่เจ้า
โดย
อืมหน้าขาวเด้เบิ่ง
บาด บาดกินก็กิน
แม่นใหญ่แล้วมาบักหันจ้อยกว่านี้ มาบัดนี้ใหญ่กว่านี้เด้อ เอามาจอบเบิ่งก่อนเป็นสาวแล้วบ่บ่ได้มาแต่ดนเลย เออ สาวมาบัดนี้เป็นสาวผู้มีฮอดลายพู้นเออเด้อบัดใหญ่เป็นสาวอยู่บ่ซักเต็มโตพุ่นบ่นี่ หึ <laughs> พลอย <laughs> ผู้พลอยก็เต็มแขน
แฮ่งเต็มเบิดขา
เอ อเด้อนางพลอยเพิ่น โอ้
โอ้ <laughs> เออ
โอ้ยแม่เจ้าเด้พลอย
แม่เด้
บ่แม่เจ้าเด้
นี่ครับ
แม่อยู่เฮือนแม่บอกว่า
อยู่เฮือนไผ
เฮือนแม่ตู้เผาเฮือนแม่ตู้แม่ตู้ไปปักเซ
โอ้ โอ้แม่ตู้ไปปักเซอยู่เฮือนแม่ตู้โอ้แม่ตู้ไปหาลูกแล้วอยู่ปักเซ
โดย
เออคือบ่ไปนำแม่ตู้ซะ
บ่ย้านเมาแอ
<laughs> ยันเมาเอ
ไปกับประตูตัวนั้นหากแตกจนเมื่อย
<laughs> เมาติล่ะ ไกลเด้อเผื่อสิว่าแม่คือจงไว้เฮ็ดหยังอันนี้
อืมครับ
ฮะ
มีเล็บแนวตัด
อะโก พี่บัดอันนี้คือสันซะ บ่อืมคือสิจงไว้ยิกผู้บ่าวบ่ หึ ว่าแนวอื่นบ่มีบัดตัวนี้ผัด จงไว้เอ้อโกยอาบอยู่บ่น้ำ หึ
อาบ
บ่แม่นเหี่ยวใส่ส่งบ่คือว่าเหม็นตุ้ยๆอยู่
นี่
พลอย <laughs> โอ้ยตายตาย
น้องพลอย
โอ้
น้องพลอยบ่อยู่
ยนะ ไผเหี่ยวใส่ส่ง
นึกว่า
หึเจ้าบ่ เอ้า เหี่ยวใส่เฮ็ดหยังส่งน่ะแก้บ่ทันบ่ หึ
นอน
แก้บ่ทันบ่ โอ้โดยนะว่ะ
โดยใช่บ่โดยใช่บ่ลูกอืมใช่บ่
อื มเอ้อว่าซั่นพ่อเจ้าเด้
ไปหาขี้ขี้
ไปหากิตี้
แม่เจ้าเด้ฮะ
อยู่เรือน
อยู่เฮือนแม่ตู้
อืมย่างแล้วบ่น้องเจ้านะ
จนยากเลยจนว่าเป็นจนเอิ้นพ่อในแก้มเปือก
อื ม เออ อ้าบ่ได้มาโดนเตอะเนาะประตูเนาะ
โดย
มาเจาะเบิ่งโดนๆมาเจาะ
โอ้ย เครื่องปลูกเครื่องพังก็ตายหมดแล้วชาวบุญเอ้ย
โอ้ยมันร้อน
มันบ่แม่นมันบ่มีน้ำหด
ฮะ เอาน้ำตายเลย
<laughs> ได้ตายแล้วแต่โดน
เอ้าไดตาย
โดย
โอ้ย
บ่มีน้ำหด
เฮ็ดใช่ใช่ซั่น
ใช้ข้อใช้น้ำเขานั่นแหละ
ไดหยังของเจ้าไดจุ่มบ่
ได้จุ่ม
โอ้คือบ่ดึงขึ้นมาซ่อมเบิ่ง
ดึงว่าจะไปซ่อมแหละคันมีเงินไปซ่อมซิโน่พุ่นละ
เออ
เขาว่าบ่เกินแสนนะเขาว่า
ดึง อืมคือบ่ให้อันบ่ก้าวเบิ่งให้
โอ้ยเขาเบิ่งบ่เป็น
แล้วบ่เป็นบ่
บ่เป็นดอก
อื ม
เขาเบิ่ง
พอดีแหละให้ไอเดียดึงไปเลยพอฝากเงินมามื้ออื่นก็ไปซ่อมเลย
นั่นแหละบ่
อืมดึงขึ้นไปเด้อ ไปซ่อมเบิ่งอืม
โดย
เอาไปกินขนมแม่ก็ดนๆมาเทื่อหนึ่งแม่ก็ได้อืมมาจอบเบิ่งเป็นจะได้เฮือนยังอยู่หม้องเก่าบ่บ่
อยู่ดีอยู่ดีลูกอยู่ดีอยู่ดี
สสีมันหลอนบ่หรือว่าขูดออกว่าตู้อันนี้มันยัง
อันนี้บ่
เออพิมพ์ดู
มันร้อน
มันหลอนวะ
โดย มันร้อน
อ๋อ มัน สีหลอนบ่
มันร้อนไผสิไผสิ้ขูดมัน
โอ นำประตูหั้นใด
อืมโดย
เออปิ้นใช่มัน
มันร้อนอันนี้ก็ได้
อ๋อ
มันหลอนอัดก็บ่อยากได้ได้สมมุติว่าอัน
มันเป็นจั่งใด
มันมันแบบว่ามันบ่เข้ากับอันบ่อนเขาสีสวรรค์เขาสีหูมัน
อืมบ่มีบ่สวรรค์บ่กล้าให้เรามาซีให้ใหม่
อัด ก็
คันเรามีให้เรามาซีให้ใหม่
สีใหม่ มันอัดได้แต่ทางเทิงทางลมอัดบ่ได้
อ๋อ
เวลา
แน่มันมีอยู่บ่ทางเทิง ใครอยู่ทางเทิงมีจ้ะ
มี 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 ล็อกได้ทางเทิง
อืม
ทางลมล็อกบ่ได้บ่เข้า หูมัน
อืม
ล็อกมัน
มาเล่นมาเยี่ยมมายามเบิ่งบ่ได้มาแต่ดนล่ะ เรือนน้องเข็มค่ะบ่มีคนอยู่เขาไปเฝ้าสวนยางเบิดล่ะ
เนาะ อื ม
โอ้อยู่นี่เพิ่นมาอยู่แล้วบ่อยู่นี่
เขามาเฮ็ดเรือนนี่เรือนใหม่
โอ้ นั่นล่ะ
แบบว่ามันผามันมันแตกมันอยากลงหมดแหละ
อืมๆ ของเขานี่บ่
โดยเขาทุบมา
อืม โอ้เรือนนี่หั้นใด
โดย
โอ้
ปลวกกินหมด
อ่า อ่ะแม่แวะมาเอาเงินไว้ให้ไปซื้อกินนมเด้อ
ใจเด้อ
อืมเอาให้น้องพลอยตัวนี้
อืมขอบใจลูก
ขอบใจเด้อ
เออขอบใจโดยนบมือลงแม่ขอบใจเด้ออย่าแม่
<laughs>
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อแม่บุญที่
บุญ
นี่นะ
เอาเงินให้น้องไอเดียซาวพัน
อ่านบมือนบมือลูกนบมือนบมือ
ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเดินทางตลอดปลอดภัย
อืม
เด้อสาธุ
อืม
ยังเก่งอยู่เลยคำอวยพรนี่
อืม
เอาอันนี้ก็ไว้กินนี่ไว้เจ้ากินเด้ออันนี้ไว้ซื้อโรงเรียนก็ได้มื้ออื่นโรงเรียนบ่คือสิไปนำแม่มื้ออื่นนี่ ฮะ
บ่รู้
อืมโรงเรียนเด้อเฮ้ยขาด
ไปเรียนแล้วมื้อนี้ได้เรียนบ่มื้อนี้ล่ะ
อืม
บ่ได้เรียน
เออ
แต่เก่าลงอยู่บ่ แต่เก่าลงบ่
ลง ลงคุมื้อ
อ๋อมื้อนี้น่ะในครูบ่มา
โดย
บ่ได้ขาดดอกบ่ได้ขาดจักมื้อเรียน
อ๋อ อืมๆ โอ้ อาซะจั่งใดก็พู้นแหละไว้มีโอกาสก็สิแวะมาแวะมาเยี่ยมเบิ่งเรือนน้องไอเดีย
โดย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  อืม
แต่สีก็ของแนวมันออกสีนี่เนาะแต่ก็อยากอันนั้นอยู่ยังหน้าอยู่
โดย โดย
อ่าจั่งใดก็ ทางประตูก็ใครอยู่มารุ่นนี้คือพี่เนี่ยเนาะเฮามาตอนนั้นเราอยากจ่อยเด้ตอนนั้น
โดย <laughs> โอ้ยโชว์ตลอดไอ้ตอนนั้นมันแบบว่าจะได้เป็นไข้จะได้เป็นไข้สมุน
อืม ออดๆแอดๆติพี่แล้วเจ้าก็บัดนี้
โอ้ย โดย
อืมใครกว่าเก่าแหละ
แม่น
อ่าอยู่ไปนำลูกนำหลานไปเนาะ
อยู่ไปนั่นแหละ
อืม ไปซั่นเฮาสิเอ่อไปเวียกได้ได้บัดนี้เด้อแวะมาเยี่ยมเบิ่งอีหนูน้อยอันนี้
ได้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 
เออใหญ่ไวๆเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
เออ
โดย
ขอ
เอานั่งจับดี
ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะทางสบุญมาเยี่ยมยามมื้อนี้ก็ได้มีขนมอันถุงหนึ่งแล้วก็เงินสามพันให้น้องไอเดียขอให้สาวบุญตลอดปลอดภัยเด้อ
โดยโดยโดย โดย โดย
อย่าเจ็บอย่าจนขอให้รุ่งให้เรืองแต่นี้ต่อไปขอให้ร่ำให้รวยไป
โดย
สาธุ
โดยสาธุอ่ะชุมเจ้าก็อยู่ดีมีแฮงเด้อบัดนี้
อืม ได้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 เสียงเดียวเสียงเดียว
เออ เออดูแลรักษาเอาอีหล่าเอ้ยทำความสะอาดเอาเด้อ
อ่า ได้
เออ เบิ่งได้ ซุมื้อนี่น่ะเด็กน้อยน่ะพ่อตู้เอ้ยเขาเขารักเด็กน้อย
โอ
คันค้นบ่ฮู้จักเอาขนมให้เจ้าอย่าเอาเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
อืมคนเอาเด็กน้อยซ้ำนี่ไปโรงเรียน
มัน อ๋อ
ผู้วังเขาเว้านะอยู่ครัวเซบังไฟนี่
อ๋อ
เบิ่งเด้อบอกลูกบอกหลานมัวแต่เห็นรถมาจอดรถคนบ่ฮู้จักอย่าออกมาโลโลเลเด้เด้อไปเดียเด้อ
เออ บอกแล้ว เออตัว
เขาจับไปเฮ็ดลูกจับไปขาย
ตัวนี้ตัวนี้ต้องได้เตือนลูกเตือนหลานแล้วเขา
แม่นเบิ่งเด้อผู้ตู้เอ้ยน้องพลอยเด้อซำนี้ได้เผาเอาฮะ
แม่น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  แม่นแม่น ต้องเวลาไปโรงเรียนนี่สมมุติว่าเขาเอิ้นน้อยๆๆๆถ้าก่อนสิถามมีเวียก
น่ะ
แล่นไปหาผู้ใหญ่โลดลูกเอ้ย
อืมคันเจ้าบ่ฮู้จักเจ้าอย่าหยุดเด้อลูกเด้อเขาจับเจ้าไปบ่เห็นพ่อบ่เห็นแม่ได้
เออบ่ต้องหยุด เออเขาเอาขึ้นรถแล้วแล้วลูกเอ้ย
โอ้ยเขาไปตัดแขนตัดแขนเจ้าให้ไปขอทานอยู่หนทางตายบ่เห็นพ่อเห็นแม่
อืม แล้วแล้ว
เจ้าเป็นคนพิการ เด้อพลอยเด้อ
พ่อแม่
<laughs> เออ
ความตายโดยลูก
อืมเด้อเดียเด้อล่ะเด้อ
เนาะเออ
โดย
อืมเบิ่งเด้อเขาโรงเรียนอืม
โดย
อืม
เพิ่นจับไปได้ไปขาย เนี่ยแหละเจ้าบ่เห็นไผแล้วพ่อแม่บัดนี้เพิ่นเอาไปขายเลย
บ่เห็นพ่อแม่
แม่นบ่เห็นพ่อบ่เห็นแม่เจ้าก็ได้ แขกชวนไปอย่าไปเด้อจื้ออยู่บ่นี่ไผนี่
โดย
ไผ
ไปลูกแม่บุญแม่
ไผเห็นข่อย
แม่
บุญ
เป็นไผ
บุญ
จื้ออยู่บ่
โดย <laughs> โดย เออตลอดโอ้
ระวังเด้อแขกมาคันเจ้าบ่ฮู้จักเจ้าปบโลดเด้อ
ย โดยสำหรับลูก
เออเออ
เจ้าคือกันเด้อเดียเด้อ
โดย
อืมแขกจับไปโอ้ย
เบิ่งแน่เอื้อยเห็นบ่
คันเพิ่นเอาขนมให้คนบ่ฮู้จักก็จะฟ้าวเอาโลโลเลยเด้เด้อ
โดย
มัน
ไปโรงเรียน
แบบว่าเขาใส่หลายรูปแบบนะกับเด็กน้อยเนี่ยคันว่าเขาสิเข้าไปอา
เอาเขายั่วเด้ตู้อ่ะอีหลาขนมนี่เจ้ายื้อเอาเขากัดแขนแกขึ้นรถ
บางเทื่อละๆน้อยๆๆเอาเงินนี่ ยื่นเงินใส่
อีกอย่างโรงเรียนบัดแฮ่งทางเที่ยวซ้ำย่างไปบ่คือขี่รถเดี๋ยวนี้
เออ แม่น
ย่าง
ยัง
ไปมีหมู่อยู่บ่
บางมื้อก็ย่างคนเดียว
ว้าย ช่างว่าแท้บาดนี้
อืม นั่นน่ะพอสิบอกแล้วว่าบ่ได้บ่ได้เออต้องไปส่ง
เบิ่งเด้อืมบอกเด็กน้อย ไปส่งเอาเด้บัดนี้
ไปส่งเลยบัดนี้บ่ได้
ช่วงนี้อันตรายเด้น่ะเขาเตือนกันแซวๆแถวบ้านโนนสันนั่นดิเขาว่าอยู่ครัวเซบั้งไฟเขาเด็กน้อยเลิกโรงเรียนเด็กน้อยมสองแล้วเป็นสาวแล้ว
อันตรายแม่น อ๋อ อ๋อ
เขาเว้านำเฮานี่เฮามาพวกหั้น
อ๋อ
อ่า เอาซั่นแม่บุญไปเด้อล่ะเด้อบัดนี้เด้อระมัดระวังเด้อโดยโดยอ่าสบายดี
อ่าโชคดีโชคดีโชคดีเออโชคดี
สบายด
ป่ะลุงลูก
สบายดีี
อ่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แวะมาเยี่ยมยามทางเรือนน้องไอเดียเนาะ อ่าจั่งใดก็ ที่เรือนสะบุญสร้างไว้หั้นแหละเนาะอ่า ก็อันนี้ก็เป็นทางอันไอทีเพิ่นได้สร้างเรือนของน้องไอเดียนี่พี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้สะบุญก็แวะมาถามข่าวถามคราวจั่งใดก็อยู่ดีมีแรงคือเก่าเนาะอ่าขอมกขอบใจขอบบุญขอบคุณเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามมาเบิ่งมาชมเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแรงบุญค้ำนำสู่ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสำบายดีเด้อ